ฟังเพลง สองพันสอง ราตรีอ่ะมีมีใครเป็นนักร้องบ้าง
จินตลาจินตลา
ไม่ใช่
ใช่ เธอต้องพูดไม่งั้นจุนจะแพ้เธอก็แพ้ด้วย
ไม่เกมนี้เธอเป็นคนเล่น
คือเวลาหล่อนหล่อนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยหล่อนนั่งอะไรไป
เครื่องบินเครื่องบิน อะไรอ่ะทำอะไรเนี่ย เธอสิบปีจะไม่เคยถวาย
สิบปี
อยากคิดว่าพี่ไปไหนแต่เสื่อมไว้ชัด
พี่เบียกเออ
มันคือการแบบว่าปลุก energy
เออ
Challenge ที่วันนี้เข้าเรื่องเลยเป็น challenge หนึ่งที่เราเคยทำแล้ว
ค่ะ เราทำมาแล้วสอง อี พี
ใช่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 ก็เป็นแบบทำในช่วงตอนโควิดพอดี
Yes
อาจจะห่างหายไปนาน
ใช่
ปีนึงนะปีนึงเพราะว่า
ถ้าวาเลนไทน์วาเลนไทน์เราทำ
ใช่ปีนึงพอดี
อ่ะมันก็จะมีสอง อี พี อี พี แรกก็จะเป็นแบบทั่วไปใช่ไหม อี พี ที่สองเป็นเกี่ยวกับวาเลนไทน์ คราวนี้มา อี พี ที่สามปีหนึ่งพอดี
เออ
อ่ะก็คือวันที่เราถ่ายทำกันก็เป็นช่วงใกล้ๆวาเลนไทน์
จริง
อ่ะหมอดไม่เคยเล่น
ยังไม่เคย
พี่ก็ไม่เคยเล่น
เออ
ไม่เคยเล่น challenge คำต้องพูด อี พี สามจ้า
เดี๋ยวกูเปิดเพลงเลย
ไม่มึงร้องมึงร้องมึงพูดมาอีดมึงอ่ะอีกระเทยยิงห้ามเท่าไรยิงยื้อเท่าไรยิงเห็นแก่ตัวโว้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 
ถ้าเกิดใครเคยดูคำต้องพูดตั้งแต่ อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ก็คือจะรู้กติกาดีแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคราวนี้มันก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมนิดหน่อย
เออ
คราวที่แล้วเราเข้าทีละคนถูกป่ะแล้วก็คือกติกาคือเราต้องจับฉลากว่าเราจะได้ประโยคไหนวลีไหนคำอะไรแล้วก็มีเวลาจำกัดโทรไปหาเพื่อนหรือใครก็ได้สิ่งที่ต้องทำก็คือทำให้ปลายสายเขาพูดคำในนั้นมาให้ทั้งหมดให้ครบทั้งหมดแล้วก็มาดูกันว่าใครใช้เวลาไปน้อยที่สุดก็จะชนะไปเนาะซึ่งคราวนี้เราเข้ารวมกันแต่ว่าจะโทรทีละคนเหมือนเดิม คนอื่นสามารถแบบอยู่เป็นกองเชียร์ได้อะไรได้คอยลุ้นได้ว่าแบบใครจะจับฉลากได้คำไหนมา กติกาก็คือจะต้องทำให้ปลายสายเนาะพูดคำทั้งหมดที่จับฉลากได้นั่นแหละให้ครบในประโยคนั้นเหมือนเดิมคนที่ใช้เวลามากที่สุดจะเป็นคนแพ้และถ้าเผลอพูดคำที่อยู่ในคำ keyword มาจะโดนบวกเพิ่มสิบวินาทีต่อหนึ่งครั้งที่พูดออกมา
จับโป๊ะเลยโจ้
ใช่ดังนั้นก็คือยิ่งเผลอพูดไปก็บวกสิบบวกสิบบวกสิบไปเรื่อยๆ ก็คือที่ให้มานั่งกันเนี้ยมาช่วยกันจับจับผิดด้วยครั้งที่แล้วให้โทรหาใครก็ได้
ได้ญาติเพื่อนเพื่อน
แฟนก็โทรหาแล้ว แฟนก็โทรหาแล้ว
หนูไม่โทรหาแฟนค่ะ หนูโทรหาอีบู
มีรอบที่โทรหาแฟนแต่ไม่ได้ตัดใช้
ใช่
คราวนี้เรามีธีมมา
อุ้ย
เออที่จะให้โทรหา เป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว แต่เป็นคนที่คนดูรู้จักด้วย
เออ
ก็คือจะเป็นคนดังในหมวดยูทูบเบอร์
เออ
แล้วฉันจะไปคุยกับใคร
อยากโทรไปหา ดังแต่ตังยังไม่เติม
ใครจะเริ่มก่อนดีกว่า ใครจะเริ่มก่อน
เด็กใหม่ไหมเด็กใหม่เลยไหม
เด็กใหม่เลยเหรอ
ก็ไม่ติดนะอืมก็ได้เลย
จริงนังเลย ให้มาจับฉลากก่อนเลย
ว่าจะได้คำว่าอะไรใช่ไหมคะ
มา
มันจะต้องยากแน่นอนเลยรอบนี้เพราะมัน advance
แต่คำที่มอสได้คือ
สั้นนะ
อะไรอ่ะ
แคทเธอรีน
อยากได้คำนี้ อยากได้คำนี้มาก
อ่ะทำไมถึงอยากได้คำนี้
หนูรู้สึกว่าหนูสามารถใบ้ให้คนนั้นพูดได้เพราะหนูรู้เออแล้วมันก็แบบเป็นมีมถ้าสมมติหนูได้โทรหากระเทยอ่ะถ้าได้โทรหากระเทยเขาต้องรู้
อ่าซึ่งคนที่มอสจะโทรหา
คือใคร
ก็คือเป็นคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงยูทูบเบอร์เนาะ
อ่าใช่
ใช่ไหมซึ่งเป็นใครเป็นเพื่อนนางเอง
เป็นเพื่อนสมัยเรียนแบบว่า mass comm เพื่อนคณะเดียวกันเลยชื่อมอสเหมือนกัน
อ่า
อ่าฮะ
ตอนนี้นางทำอยู่แบด Official หรือว่า Good Day หรือว่าชีถ่ายหรือว่าชีถ่ายงานอยู่
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลถ่ายงานอยู่กอถ่ายงานอยู่กอ
กำลังจะถ่าย
อุ๊ยเขาฟังไทยเตี่ยห้ามไทยเตอหนาห้ามไทยเตอหนา
ไม่มือก็
เออกำเดียวกำเดียว
อ่าอ่าถ้ากำเดียวอะได้อยู่
เคยเคยดูหนังเรื่องไฉไลกอเคยดูหนังเรื่องไฉไลกอ
ใช้ไลคุ้นๆอยู่ แต่ว่าจำบทไม่ได้
ที่มันที่มันจะมีแบบว่าเป็นคำพูดอะที่อะไรเกี่ยวกับแบบโอ้ยยังไงดีวะโอ้ยยังไงดีวะเออเคยฟังเพลงสองพันสองราตรีอะมีมีใครเป็นนักร้องบ้าง
จินตลาจินตลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่เราที่สองสองราตรีที่มันมียายาหญิง
นี่จ้านะ
เออเออยายาหญิงวาวาเบลงั้นน่ะเออเคยดูเออสาวน้อยในตะเกียงแก้วไหมใครเล่นเวอร์ชันแรกเออ
โอ้โห โอ้โห
โอเคนะคะนะคะใครร้อง
เจอกันสักแป๊บนึง
เออ
เลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะ ใครร้องเพลง โอเคนะคะนะคะแคทริยา
มีคำนั้นมีคำว่าแคทแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคำสรรพนามที่เราใช้เรียกคนอื่นอ่ะมีฉันก็ต้องมี
เธอ
เออแคทเธอ
แคทเธอรีน
ถูกต้องอะไรต่อแคทเธอรีนอะไร
เธอตายแน่ เธอตายแน่
โอ้ก่อนจะตายมันต้องโดนอะไรก่อนจะตายมันต้องโดนอุ้ย
แคทเธอรีนแคทเธอรีนเธอยิงเธอตายเธอลิง
มีคำว่ายิงแคทเธอรีนยิงอะไรยิงอะไรอ่ะมีเผือกเราก็ต้องมีอะไรยิงอะไรอ่ะมีเผือกเราก็ต้องมีอะไร เออตอบเลยพูดพูดเต็มๆให้อีกทีหนึ่ง
แคทเธอรีนยิงมัน
เออถูกต้องอุ้ยเก่งมาก
แคทเธอรีนยิงมันสิ
ได้ค่ะ
แคทเธอรีนยิงมันไม่ใช่ยิงกู
ขอโทษค่ะ
แล้วจะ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 ถ่ายรายการอะไรเนี่ย
กำลังจะถ่ายพี่โคดี้ครับ
อ๋อแล้วต้อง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 ไปเลยไหมหรือยังไง
ก็ต้องต้องถ่ายแล้วแหละ
ฝากผลงานฝากช่องได้นะ
เออฝากช่องได้นะฝากรายการหน่อยฝากรายการหน่อย
ก็ฝากช่อง Good Day Official ด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นกันอยู่ครับ
เออเข้มข้นนี่คืออะไรต้มมาม่าเหรอ
งานงาน
อ๋อ เย้
เหมือนยังมีคนช่วยอยู่นะ
คือคือเหมือนแบบอยู่ในกองอ่ะแล้วแบบว่าแคทเธอรีนยิงอะไรวะแล้วเมื่อกี้น้องเผือกพูดเขาว่ามันไปสองรอบ
ใช่ซึ่งเธอก็ต้องบวกไปอีกยี่สิบวิซึ่งเวลาที่ทำได้คือสองนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีบวกไปอีกสองก็เป็นสองนาทีสี่สิบเจ็ดวินาที
เยอะอยู่
โอเคต่อไปจะเป็น
บีบาร์
บีบาร์นะจ๊ะที่จะต้องจับ
ขอเป็น
ขอให้ได้คำยากๆทีนะคะ
ขอเป็นคำประเทยสาธุ
และคำที่ได้คืออุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
รถซื้อแกงจะแรงได้ไง
อ่ะไม่เป็นไร
ทำได้อยู่แล้วซึ่งเดี๋ยวบีจะโทรหา
ตันยอนค่ะ เป็นเพื่อนที่เจอที่ร้านเล้าบ่อยยิ่งกว่าเจอกันแบบในรายการอีก
ดิฉันรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นักโทษชายตอนยอนตาตอนยอนหน้าก็เด้งตูดก็งอนที่อยากร่วมหลับนอนไม่คิดตังค่ะ
น่ากลัว
ขอบคุณค่ะ
เต็มจดสุดฤทธิ์
หายกายตันยอน แนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับชื่อเจมส์ครับ
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเออปอร์เช่นี่มันเป็นอะไรหรอ
ปอร์เช่มันเป็นอันนั้นไงเรือเรือ
รถค่ะ
เออแล้วตอนเนี้ยอยากรู้ว่าเวลาตอนยอนไปทำงานอ่ะตอนยอนใช้อะไร
ใช้แรงกาย
โอเคโอเค ในนี้มีคำมีคำว่าแรงนะมีคำว่าแรงถูกแล้วเออเวลาตอนยอนไปแบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนั่งอะไรไป
นั่งกราฟนั่งกราฟ
แกเป็นอะไรแกแกเป็นอะไร
หลอกล่อฉันพูดเหรอ
เอ้ยเธอต้องพูดไม่งั้นจุนจะแพ้เธอก็แพ้ด้วย
ไม่เกมนี้เธอเป็นคนเล่น
คือเวลาหล่อนหล่อนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยหล่อนนั่งอะไรไป
เครื่องบินเครื่องบิน
พี่เชื่อป่ะหนูไม่มีทางชนะวันเนี้ย เออพี่นันนิสาเคยขายอะไรมาก่อน
ขายแกง
เออเย่ เออแล้วเป็นไงเวลาเขาขายหล่อนจานี่ไหมหล่อนอืม
จะ ขายด้วยเหรอ
เปล่า เออหล่อนพูดคำว่าอะไรนะคำว่า ซื้อคำว่าจ่าแล้ว
ซื้อไม่มีจ้า
โดน
หล่อนมีคำว่าแกงมีคำว่าจ่าแล้วก็มีคำว่าแรงเนาะเออหล่อนลองพูดวลีสักคำหนึ่งแม้พวกศัพท์ชายแท้อะที่ที่จะมีคำว่าแกงจะแรงอะ
ไม่พูดไม่พูด
ห้าห้าห้า
ไม่หล่อนเชื่อไหมหล่อนต้องฟังนะ คือหล่อนต้องพูดเพราะหล่อนกับฉันอยู่ทีมเดียวกัน
ไม่ฉันอยู่คนเดียวเนี่ยจะอยู่ทีมใครล่ะ
โอ๊ย ทำไมตอนย้อนเป็นคนแบบนี้ อ่าพูดมาประโยคนึงแล้วเร็วขอขอฉันรู้ว่าเธอรู้
หนูต้องพูดให้ดีเบอร์ไหมพี่พี่ใบตอง
อยากพูดก็พูดไปถ้าเรามีใจให้บีแค่ไหนก็พูดไปแค่นั้นแหละ
มีคนมาขายแกงให้เธออ่ะเธอจะอุดหนุนไหม
ก็ต้องดูรสชาติ
เออมีคำว่ามีคำเออเนี่ยก่อนเราจะพูดก็มามีคำว่ารสอ่ะ มีคำว่ารสมีคำว่าแกง มีคำว่าจะแรงเราตอบประโยคนี้หน่อย
รู้ฉันรู้แล้วว่าจะให้พูดว่าอะไร รู้ตั้งแต่เธออ้าปากตอนแรก
ฉันเลือกโทรหาหล่อนเพราะฉันว่าไอ้ใจหล่อนมากก็หล่อนทำแบบฉันอย่างนี้ได้
โอเคอ่ะฉันจะพูดให้ แล้วแกจะแรงเพื่อเหรอ
ไม่ใช่ ฟังนะ ประโยคนี้มันมีคำว่ารถ แกง จะแรง มันเป็นมันเป็นศัพท์แบบชายแท้ชอบพูดกันแล้วแบบ เอามาเปรียบเทียบกับคำว่าแกงอ่ะ เออ
รถหรือแกงมันจะแรงได้ยังไง
เอาใหม่นะ
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอครบแล้วเหรออ๋อนี่ถามจริงๆนะ รู้คำนี้มานานยัง
คำนี้ฉันรู้ว่านานมากเพราะคำนี้มันฮิตมาตั้งแต่แบบฉันจำได้ประมาณสองสามปีที่แล้วมันมีซิงเกิลน่ะรถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันไหนก็ที่ยืมแม่มา
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา
อ่ะอ่ะอ่ะไหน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 ก็ได้โทรละฝากผลงานหน่อย
ก็ติดตามได้นะคะ ตามสถานีตำรวจต่างๆ อะไรวะสามารถติดตามได้นะคะคอนเทนต์สนุกสนานไลฟ์สไตล์ entertainment ต่างๆ ของตอนยอนนะคะ ทางเพจ Facebook หรือว่าจะเป็น ไอ จี TikTok Twitter นะคะ ก็ตอนยอนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
เออ
at tonyon underscore นะคะ
อ่า ตอนยอนศาสตราจารย์ตอนยอนนะคะแกขอบคุณมากแม่
แกงของจริง
จริงแกงจริง
โดนแกงแบบรถแกง
แกงมาแบบทั้งคันนะ อ่ะซึ่งอันนี้ของบีใช้ไปทั้งหมดหกนาที
โดนปรับเป็นร้อย
สี่มีคำว่าจะมีคำว่า
ได้ไงคำว่าไงคำว่าไงคำว่าไง
จะสองรอบ
แล้วก็คำว่าซื้ออันหนึ่ง
มีคำว่าซื้อนี่นับซื้อไว้ ทั้งหมดก็คือบวกไปอีก
ก็เป็นเจ็ดหนูให้ไปเจ็ดเลยเป็นเจ็ดเออเป็นเจ็ดเป็นเจ็ด
ของบีก็เหมาเหมาไปเลยเจ็ดนาที
เจ็ดเหมาเหมาอาจจะมี
อาจจะมีเกินว่า
คราวนี้เป็นคราวของนุก
ชีนุ
อ่ะเดี๋ยวจะให้จับฉลากก่อน
อะไรก็ได้เลยเพราะว่ายากเหมือนกันหมด
ไปแล้ว
ยาก ยาก ยาก
<laughs>
ยาก
ยากมาก
อ่ะคำที่หนูได้คือ
น้ำลายฟรีก็พูดไปมีใจก็พูดมาค่ะ
เกลียดอ่ะ เกลียดอ่ะ
อ่ะซึ่งเดี๋ยวนุกจะเลือกโทรหา
เจค่ะ
อ่ะเจก็คือเจอู้งาน
จาก Bad Official
Bad Official นะ
ก็คือเป็นเพื่อนกับ
ก็คืออยู่กับชีมอสนี่แหละซึ่งนุกอันพูดถึงเจหน่อย
ก็คือเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยก็คือเรียนอินโนที่มสวมาด้วยกันเอออยู่เอกเดียวกัน
สมัยเรียนเป็นไงเมาหน่อย
นางเป็นผู้ชายที่ฮอต
ทุกวันนี้ก็ยัง
ทุกวันนี้ก็ยังฮอต
รูมแบบสด
เออเป็น feel อย่างนั้นเป็น feel แบบเด็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไม่รับค่ะ
เครื่องอะไรไม่มีออกมาแล้ว
ได้ยินแล้วฮัลโหลเจฉันนุกตู้ซ่อนหมีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นุกตู้ซ่อนหมีนะ
อ๋อครับครับครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เออเดี๋ยวทำบุญออฟฟิศต่อคุยได้เออไง
ตายแล้วตายแล้วเจคือช่วงเนี้ยแบบอยู่ดีนี่ก็อยากฟังเพลงไอ้นี่เว้ยของ Silly Fools อ่ะเพลงดังมากๆอ่ะชื่อเพลงอะไรนะที่มันร้องว่าเออสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีอ่ะ
เพลงอะไรวะสรุปว่าฉันนั้นดู
เออใช่
เพลงสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เออเออเออ
น้ำลาย
น้ำลายใช่น้ำลายใช่ ว่าใช่มีคำว่าน้ำลายเนาะน้ำลายแล้วเนี่ยตอนนี้ฉันกำลังอ้าปากเพื่อทำอะไรอยู่ ฉันคุยกับแกใช่ไหมฉันคุยกับแกแล้วฉันแบบเรียกว่าอะไรอีกคำหนึ่งที่ไม่ใช่คุยอ่ะ
เออพูด
อ่ะพูดฉันพูดน้ำลายคนเราชอบของที่เขาไปแจกกันนะเขาแจกอะไรเขาแจกแบบให้ไปเลยโดยที่เราแบบไม่ต้องจ่ายตังค์อ่ะเขาเรียกว่าให้อะไร
ให้ฟรี
เก่งมากมีคำว่าน้ำลายมีคำว่าฟรีมีคำว่าพูดเนาะพอจะรู้จักคำนี้ไหมคุ้นๆไหมน้ำลายฟรี
น้ำลายฟรีอะไรอ่ะทำอะไรเนี่ย
นะ
จะทำอะไรกับฉันเนี่ยเธอสิบปีจะไม่เคยโทรหาฉัน
สิบปี
เวลาเธอไป เมื่อกี้ฉันพูดคำว่าอะไรเมื่อกี้ฉันพูดคำว่าอะไรก่อนฉันจะช็อตฉันพูดคำว่าอะไร
เวลาเธออะไรเราจะไม่รู้หรอ
โทษนะอี ทำงานทำงานเธอต้องทำงานต้องเดินทางไปกูพูดไปแล้ว อ่ะเมื่อกี้มีคำว่าอะไรบ้างนะน้ำลายฟรีพูด
น้ำลายฟรีพูดเออ
แล้วเมื่อกี้ฉันพูดว่า
ทำงานเออ
ก่อนคำว่าทำงานเมื่อกี้ประโยคเดียวสั้น
ๆฉันไม่รู้อะไรอ่ะ
อ่ะก็น้ำลายฟรี
เออน้ำลายฟรี
เมื่อกี้ก่อนที่ฉันจะพูดคำว่าน้ำลายฟรีฉันพูดคำว่าอะไร
ทำงานทำงาน
มึงลืมคำว่าทำงานไปก่อนเจ๊
ตัดคำว่าทำงานทิ้งไปเลย นักแสดงท่านหนึ่งชื่อว่าปู
เออ
ปูอะไร
ปูของเสียปูของเสีย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงแบบเซ็กซี่
ปูปยาปูปยา
อ่ามีคำว่าไปนะ น้ำลายฟรีพูดไปคำนี้มันจะใบ้ยังไงวะเธอเอ่มคนเราเวลารักกันอ่ะเขาเรียกว่าต้องให้อะไรให้ให้หัว
ให้ใจ
ให้ใจอ่ะมีใจนะเออมีใจใช่มีใจใช่ถูกต้องน้ำลายฟรีพูดไปมีใจ
เออ
พูดไปแล้วเราต้องทำไงไปแล้วต้องไปแล้วกลับ ไปแล้วก็มาถูกต้องเธอเธอลองรวมคำ
น้ำลายฟรีพูดไปมีใจมาอะไรเนี่ย
มีใจพูดมาอะไร
น้ำลายฟรีก็พูดไปมีใจก็พูดมา
ครบแล้วยากมากขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้ถ่ายอยู่ ชอบอะไรสุดปะสิบปีเธอไม่เคยโทรหาฉัน เหนื่อยมากปะ
อะไรนะเมื่อกี้เจพูดว่าอะไรนะ
เหนื่อยกว่าทำงานทั้งวันอีก
เหนื่อยกว่าทำงานทั้งวัน
ไว้คราวหน้ามาเจอกันที่ช่องบ้างนะเจ
โอเคค่ะคิดถึงเหมือนกันไว้เจอกันฮะ
โอเคจ้า thank you
จ้าบ๊ายบายเธอ
ลุ้นแทน
บอกแล้วว่าสับกระเทยแล้วผู้ชายเจออะ
ไม่เราประโยคเนี้ยไม่ใช่ศัพท์กระเทยทั่วไปเป็นศัพท์ที่บีเอามามันไม่ใช่ศัพท์ที่พูดกันทั่วไป
ไม่ไม่เคยได้ยินใครพูดดู TikTok ดูอะไรไม่เคย
มันไม่มีใครพูดยกเว้นบีเอามาพูดในช่องเราแค่นั้นแหละ
ได้ยิน
ใช่
อ่าซึ่งนุกทำใช้เวลาไปทั้งหมด หก นาที ห้าสิบหก วินาที แต่บวกไปอีก แปดสิบ
เอาแปดสิบ
ไปทั้งหมด แปด นาที ยี่สิบ วินาทีค่ะ โอเค และรอบนี้จะเป็นรอบของแม็กกี้
อยากจะเห็นเหมือนกันว่าพี่แม็กจะ
ยังมีอีกหลายคำเอาจริงป่ะกูเองยังกลัวเลยอะ
กลัวใช่ไม่รู้จะอธิบายยังไง อ่ะ อันเนี้ย
อุ้ยสั้นมาก
อันนี้เป็นกาลกินีกับหนู
กาลกินีคือไม่ดีนะ
กาลยานิมิต
โอเคและคำที่
โอ้ยสั้นมาก
เปิดสกาด
โอเคจบคืออะไรก่อนเปิดสกา
เป็น
สั้นแต่ยาก
แต่ยากอ่ะนี่นี่จะไม่อธิบาย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาไปใช้
อ่าใช่
เออให้นางได้ใช้แบบไหวพริบของนางเองแล้วกัน ซึ่งแม็กกี้จะได้โทรหาใครคะ
วันนี้จะต้องหาเพื่อนสาวคนหนึ่งซึ่งรู้จักในงานอ่ารายการรายการหนึ่งที่แบบไปถ่ายมาคือรายการจับกระเทยใส่กระด้ง
อ่า
ก็คือนางอาเธอร์ค่ะ
อาเธอร์อาเธอร์จากช่องคุณเก้
ใช่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อาเธอร์ฉันเองแม็กกี้อาเธอร์ฉันเองแม็กกี้
สวัสดีค่ะ
เออพอดีว่าฉันจะทำศิลปะนิพนธ์พอดีว่าฉันจะทำศิลปะนิพนธ์แล้วก็แบบมีเรื่องมาปรึกษาหน่อย
แก
เออ
ห้านาทีได้ป่ะฉันขี้ขี้
หยุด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 ขี้ขี้ไปด้วย แล้วก็มาช่วยฉันก่อนโอเคไหม
อาทิตย์ ห้ามดวงจันทร์ หยุดแค่นั้นค่อยห้ามดวงใจ
ให้นางไปขี้ก่อน ให้นางไปขี้ก่อนค่ะ
เธออาเธอสวัสดีครับผมอาเธอเมื่อกี้เป็นไงบ้าง วันนี้ฉันอยากให้เธอช่วยฉันหน่อยเออจะไปทำงานนี่แหละแกเคยแบบเนี่ยเคยแบบไอ้นี่ป่ะเจอแบบปลั๊กไฟอ่ะต้องทำอะไรถ้ามีปิดอะไรต้องมีอะไรอ่ะ
เปิดเหรอ
เออแต่ถ้าออกเสียงสูงๆอ่ะ เออเธอละคือแบบเนี่ยตรงตรงรูตรงกลางฉันน่ะตรงท้องมีอะไร
ดื้อเหรอ
อีกอีกคำหนึ่งคำนำหน้าก
ะเหรอ
เออรวมกันเป็น
กะเปิดเหรอ
เอาใหม่ เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่สลับใหม่เออ
จะดื้อเปิดเหรอจะดื้อเปิดเหรอ
ไม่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 ต้องมีดื้อไม่ต้องมีดื้อ เออเออไม่ต้องมีคำว่าดื้อนะพวกพวกออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์เขาเรียกว่าเป็นอะไร
ก๊าซเหรอ
เออแล้วรวมเป็นอะไรรวมเป็นอะไร
เปิดสแก๊ส
ไม่ใช่แก๊ส
ไม่ไม่ใช่แก๊สเขาเรียกว่าอะไรนะ
เปิดสแก๊ส
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไม่ใช่แก๊สอ่ะมันเป็นแบบวกจุดจุดอ่า อ่าเนาะอุ๊ยฉันจำได้แล้ว
ขออีกทีขออีกที
ขออีกทีค่ะ
เปิดสแก๊ส
ถามสิว่ารู้ไหมแปลว่าอะไร
เธอแล้วรู้ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะเธอ
เออเอาจริงว่าฉันก็ไม่รู้ฉันต้องเอาไปใส่ในแบบวิทยาลัยนิพนธ์เลย
มึงเรียนจบมากี่ปีแล้วคะ
หนูทำบุตรต่อ
ก็ฝากช่องคุณเก้งแล้วกันนะคะผลงานตอนนี้ก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่อารมณ์ค่ะ
เออแต่ก็สามารถติดตามได้ต่อในช่องคุณเก้งเนอะ
ไวไวชวนมาช่องเรา
นี่แล้วก็ฉันจะไว้ฉันจะชวนเธอมาช่องฉันนะคะมาแบบมาทำแบบคอนเทนต์นั่นนี่นู่นกันเนอะ
โอเค เร็วมาก
เร็วมาก
จริงนางมีเวลาเคสนางมีเวลาเคสก็เร็วมากใช้เวลาไปไม่ถึงสองนาที
หนึ่งนาทีกว่าป่ะครับ
หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที
ไม่โดนไม่โดนหักคะแนนด้วย
เปิดการ์ดนี่มันเป็นคำที่แบบพี่ได้ยินย่าพูดอ่ะคนสมัยโบราณเลยเขาจะพูดถึงแบบผู้หญิงหรืออะไรที่แบบเปรี้ยวปรุดปราดกิ๊บเก๋อะไรแบบ
ผู้หญิงคนนี้มันเปิดสการ์ด
อ่า โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
พี่ใบจะได้คำว่าอะไร
อย่าดูนะ
ขอให้ได้คำยากๆขอให้คำยาก
เพิ่มตอนนี้คำที่ได้คือว้าย
ก็ยากอยู่
เก๋ยูเรกา กับพี่ใบมากค่ะ
เออ
คำนี้ใหม่กว่าเปิร์สการ์ดเป็นแบบเออมาเป็นแบบอีกยุคอีกยุคนึงแต่ว่าก็คือยุคยังทันอยู่
เออ
เออ
แต่อีกคนที่ไปสายเนี่ยมันไม่ใช่ยุคฉันไง
เออ
จะโทรหาเต้ Powerpuff Gay
เออ
เพราะนางเต้นี่คือตั้งแต่รู้จักกันก็คือชวนกูเที่ยวไม่หยุด
จริง
เออแค่สมมติว่าเห็นนางลง story ทักไปอุ้ยไปอีกแล้วเหรอมาไหมแม่
เออ
หรือแบบพรุ่งนี้เลยไหมจองแล้วนะอะไร
แล้วไปไหม
ไป
ไป
อยากโทรไปหา ตังแต่ตังยังไม่เติม
เราเริ่มลอย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เต้
จ๋า จ๋า
เออทำอะไรอยู่
ขับรถว่าไงแม่
คุ คุยได้ไหม
ได้ ได้
<laughs> เสียงจะสูงอะไรขนาดนั้นไปเที่ยวญี่ปุ่นมาหนุกป่ะ
เลิศมากบอกเลยว่า
อืม อ่ะวันเนี้ยก่อนจะเล่าเมาเรื่องญี่ปุ่นเธอต้องช่วยฉันก่อน
ยังไง
คือฉันพูดไม่ได้แต่ว่าเธอต้องเป็นคนพูดคำที่แบบเออฉันจะพูดอะไรไปเธอก็พยายามพูดออกมาละกันนึกออกไหม
อ่าได้
อ่ะเธอเธอใครนะที่เป็นแฟนกับ บี เค พี เอ็น อ่ะ
สติที่ปากอ่ะ
<laughs> พูดออกมา อีแม็ก
คือมึงเข้าใจปะกูอ่ะกูเป็นคนที่ไม่ดู ดาราไทยเลย
งั้นเอาใหม่อีแม็กกี้มันชอบติดอะไรอยู่ที่หัว
แม็กกี้
เออ
โอ
ไม่ใช่โบอย่างหนึ่งแบบให้ผมมันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อกิฟ
เออมีคำว่ากิฟนะกิฟเป็นชื่อผู้หญิงเหมือนกันเออเป็นชื่อผู้หญิงเหมือนกันที่เป็นกอไก่ถ้าไม่ใช่กิฟมีชื่ออะไรได้บ้างกันที่เป็นกอไก่ถ้าไม่ใช่กิฟ
อ่ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่กอไก่เหรอ
กอไก่กอไก่เป็นชื่อเล่นผู้หญิงมีชื่ออะไรได้อีก
การ
ไม่ใช่การไปอีกแหมคนนี้มันอืมไม่ใช่แก้วคนนี้เป็นดาราผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชอบหมามากตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชลดา
แก้ว อากาศ
ไม่ใช่กระแตเว้ย พยางค์เดียวพยางค์เดียวเป็นคำชมสุดว่าอุ้ยคนนี้แต่งตัวตึ๊ดมากเลยอย่างเงี้ย
เก๋
เออมีคำว่ากิฟและเก๋เนาะเออมีคำว่ากิฟและเก๋เนาะเธอเป็นแบบนักนักแสดงดาราในแบบคนหนึ่งซึ่งเป็นยุคสมัยยุคพี่วัยรุ่นแต่ว่าเธอรู้จักเป็นลูกครึ่งปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าเธอรู้จักเป็นลูกครึ่งปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เขาอะชอบทำคอนเทนต์เธอใส่ท่องเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวคนเดียว
ปีเตอร์คอปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวคนเดียวชื่อเล่นพยางค์เดียวชื่อฝรั่ง
ติ๊ก
ไม่ใช่ มึงเกิดทันทีนฮอกไหม มึงเกิดทันทีนฮอกไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยหรอกตายห่าแล้วเดี๋ยวนะอ่ะเอาข้ามไปก่อนข้ามคำนั้นไปก่อน
อ่าอ่าอ่า
lady เป็นนักร้อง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 
นักร้องอ่ะ
อ่ะนักร้องโอ๊ยมันยาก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  อ่ะเดี๋ยวก่อนเกาหลีเกาหลีอ่ะนักร้องเกาหลีนะสมาชิกวง
อ่ะยังไง อ่ะ
บี ที เอส ที่ featuring กับไซชื่ออะไร
ชูก้าไม่ใช่ชูก้า
เออก้าก้ามีคำว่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 าก้ากิฟเก๋ตุ๊ดตุ๊ดแล้วก็ก้านะมีคำว่ากิฟเก๋และก้าแกนึกถึงคำว่าอะไรออกไหมเป็นคำแบบ
กิฟเก๋ กิฟเก๋ยูเลกา
อ้าว โอ้ยเก่ง
คำศัพท์อ่ะโอ้โหรู้เลยว่าโอเคมาก
ไอ้บ้า เป็นคำศั วาย ทู เค จริง ขอบคุณมากเลยอ่ะให้
แม่
เต้ฝากผลงานหน่อยเต้ฝากผลงานหน่อย
ก็ฝาก Powerpuff Gay ด้วยนะครับ แล้วก็ The Passion นะ T H E P A Z Z I O N นะคะเพจเดี่ยวของเต้แล้วก็กลางปีนี้ว่าจะปล่อยซิงเกิลเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าเสร็จหรือเปล่า
เออ นี่เคยเคยแอบฟังเพลงนางเพลงเพราะด้วย
ใช่
อ่าฝากเต้ไว้ด้วยนะจ๊ะเราไว้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมีอะไรชวนมาเล่นกันอีกนะ
ได้แม่ยินดีมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเต้มากค่ะ เลิศ
เหนื่อยมาก
มันเป็นคำแบบวัยรุ่น วาย ทู เค อยู่
ใช่ใช่เก๋อยู่เลยก้า
เมื่อกี้ได้ไปกี่นาที
สี่นาทียี่สิบเอ็ดวิ
แต่ฉันเผลอพูดเลไป
ใช่บอกแล้ว
บอกแล้วสี่นาทียี่สิบเอ็ดวินาทีจ้า ถามความรู้สึกก่อนคราวนี้ อี พี สามแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ครั้งแรกที่เล่น
ไวนะ
ไม่ตอนแรกเรารู้สึกว่ามันยากนะว่าแบบจะให้เขาพูดยิ่งแบบถ้าได้คำที่เป็นแบบคำกระเทยแต่ว่าคนที่เราโทรหาเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะใบออกมาแต่ละคำ
วิอันนี้สนุกค่ะ
เออ
มันมันทีนี้มันนั่งด้วยกันกับพี่มันเหมือนมีเพื่อนจอยอ่ะเออหนูรู้สึกแบบเออรอบนี้ก็จอยแล้วก็อย่างหนึงคือเราโทรหาเพื่อนในยูทูบเบอร์ด้วยกันด้วยมันเลยรู้สึกแบบเราจะคุยกับเขายังไงดีวะ
เออ
จะใช้คำยังไงสุดท้ายคือแบบเป็นตัวเองไปเลยค่ะเออ
เอ
หนูรู้สึกว่าครั้งเนี้ยคำมันง่าย
เออ
ง่ายกว่าสองครั้งก่อนเพราะรู้หนูได้คำมาเป็นคำที่แบบว่าวลีเด็ดอ่ะมันเป็นคำที่คนพูดบ่อยๆนางตอนยอน นางแกงนางคิดว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้หนูพูดคำในคำในใบนั้นมาคือนางเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่านางไม่เข้าใจผิดหรอก
อาจจะไม่ได้เข้าใจผิด
เออนางแกงนางแกง
คือเซอร์ไพรส์เต้เหมือนกันก็คือแบบอะปกติเวลาเราเจอเต้กับ Powerpuff Gay นางก็จะแบบดูแบบเรียบร้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นางก็คือแบบ
ใช่
energy มาเต็มที่ช่วยเหลือดีมากแล้วก็โชคดีด้วยแหละจับได้คำที่แบบมันเป็น
วาย ทู เค
ยุคที่เราเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็น
วาย ทู เค
ยุคที่เราเข้าใจ
ขอบคุณเจมาก นางช่วยได้ดีแต่คำต้องยอมรับว่ามันยาก
เอาจริง
แล้วมันเป็นคำที่แบบไม่ได้เป็นคนในวงกว้างใช้แล้วยิ่งผู้ชายอ่ะ
อ่า
เออมันอาจจะไม่คุ้นมันจะไม่อะไรอย่างงี้เออ
ก่อนเราจะฝากช่องเราต้องทำโทษก่อน
เธอฉันต้องทำโทษ
ก่อนแล้วเมื่อกี้คนที่ใช้เวลาเยอะที่สุดก็คือ
พี่โน
ซึ่งเมื่อกี้พูดเยอะแล้วเราจะไม่ให้นางพูด
โดนปรับก็เยอะโดนปรับตั้งแปดครั้ง
นางก็จะพูดไม่ได้
แต่แค่แปะแค่นี้เองเหรอ
ไม่อาจารย์จะแปะยังไง
อยากจะแบบมัดไปเลยแบบ feel แบบสาวญี่ปุ่นนะพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป็นเรื่องสอง
หยุดอย่าพูดอย่าพูดนะ
พอที่เราเป็นแม่บ้าน
เออมัดมือมัดมือเออ
น่ารักนะน่ารักนะ
เออ
ทีนี้ต่อไปสิ่งที่ต้องทำก็คือเราจะพูดปากช่องซึ่งหนูพูดไม่ได้แล้วหนูก็ต้องเป็นตัวแทนภาษามือนะคะโอเค ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้
อ๋อพี่นุ้จะพูดภาษามือให้เราโอเค
ใช่ ก็คือสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้
ถูกต้อง
อยากจะให้โดนลงโทษยังไง ก็บอกมา
เออ
นะเออ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทั้ง ห้า ช่องทางเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter บิน ไอ จี ก็ อย่างงี้ ไอ จี
อ๋อไอ
แล้วก็ TikTok เอ๊ะแต่เต้นเต้นเนี่ย
เออ
ทั้งห้าช่องทางก็อย่าลืมไปกด follow แล้วก็กดคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ
ขออภัยจริงๆที่รบกวนตอนขี้นะแก เหี้ยจริง เออ ได้ได้เลย
เพื่อนแต่เพื่อนไม่มีผัวต่างประเทศแล้วนี่
อ๋อทุกวันนี้เพื่อนไม่อยู่ประเทศไทยแล้วนะคะ เพราะว่ามีผัวต่างประเทศค่ะ
เออ
ถ้าบูดูอยู่
เออเรื่องของมันกระเทยมึงเป็นกระเทยค่ะแต่มึงแอ๊บแมนให้ฝรั่งรู้ค่ะ
เอาแล้วแล้วพี่เป็นกระเทยปะ พี่ก็แอ๊บแมนค่ะแอ๊บแมนต่อหน้าแฟนผัวเออหรือว่าแม่ผัว
เออ
เขาดูรายการนะ
เออ
โยและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมือเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องกลิ้งมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่ซิ่งกูต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือตาทองสาวของแท้กูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ตาทองพราว